สวัสดีครับวันนี้อยู่กันร้านสอเจริญยนต์นะครับก็จะมา ทำสีประกายรุ้งนะครับของซามูไรนะครับ สีประกายรุ้งนะครับพ่นทับได้ทุกสีนะครับอยู่ ที่เราจะลองพื้นสีอะไรครับตอนนี้เราจะลองพื้น สีดำเงานะครับ สามสิบทับหนึ่งศูนย์เก้านะครับเพราะดำเงามันจะเห็นชัดสุดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการพ่นสีดำไปแล้วนะครับ ก็ตอนพ่นสีดำผมอาจจะไม่ได้ถ่ายไว้นะครับก็พ่นปกติครับพ่นบางๆไปทีละชั้น สองถึงสามชั้นนะครับจนชิ้นงานมิดนะครับ พ่นทับได้ทุกสีนะครับแต่สีดำจะขึ้นเกล็ดรุ้งชัดสุดก็เดี๋ยวมารอดูตอนโปรยประกายรุ้งกันนะครับ นี่นะครับ เอช จี เจ็ดเจ็ด นะครับสีโฮลาแกรมหรือประกายรุ้งนะครับของซามูไร ก็ เดี๋ยวจะพ่น ไปทีละชั้นเลยนะครับ นี่นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับเดี๋ยว ก็เมื่อกี้กล้องมันไม่โฟกัสนะครับ ก็อันนี้ผมพ่น โปรยไปแค่นิดเดียวนะครับจะเห็นได้ว่านะครับรุ้งเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตัวอื่นนี่ครับอันนี้ยังไม่ได้โปรยก็จะเป็นดำธรรมดานะครับ สีนี้ใช้ไม่เปลืองนะครับคือพ่นโปรยๆก็ขึ้นรุ้งแล้วครับ เดี๋ยวมารอดู ผมก็จะพ่น พ่นนะครับสาดนี่ครับเดี๋ยวจะพ่นโปรยๆ ไปทีละชั้นแล้วก็เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จทั้งอันนะครับ พ่นแค่ชั้นเดียวนะครับพวกนี้ ไม่ต้องพ่นหนาครับถ้าหนาแล้วมัน จะออกเป็นเทาเลยครับมันจะไม่ค่อยสวยครับ ก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับหลังจากพ่นได้ สักระยะหนึ่งนะครับนี่นะครับ พ่นโปรยๆนะครับแค่ชั้นเดียวนะครับ นี่ยังไม่ได้เคลือบนะครับ ก็ สีที่ได้ก็ประมาณนี้ครับขึ้นรุ้งสวยงามครับ แต่เวลาอยู่ในร่มจะเป็นสีดำนะครับตรงนี้จะขึ้นเฉพาะตอนอยู่ออกแดดนะครับเนี่ยครับ อยู่ในร่มคือสีดำปกติครับ ออกแดดคือขึ้นรุ้งครับ ถ้าเคลือบแล้วก็จะสวยกว่านี้นะครับเดี๋ยวก็มารอดูตอนจบกันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยว เหลือชิ้นนะครับผมยังไม่ได้พ่นนะครับ นะครับตอนพ่นก็ง่ายๆนะครับ โอ้ย ตอนพ่นก็ง่ายๆครับพ่นบางๆครับ นี่ครับแค่นี้ครับ นะครับ ขึ้นลงแล้วครับ โปรยๆครับอยู่ตามความชอบนะครับอย่างนี้ก็ บาง ให้เกล็ดรุ้งบางๆสวยๆครับ เดี๋ยวพ่นอีกสักรอบนะครับ ครับเอาสักเกล็ดสักประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมารอดูตอนเคลือบ สอง เค กันนะครับ เสร็จจบงานครับ มาถึงขั้นตอนเคลือบแล้วนะครับ เคลือบนะครับ ก็จะเลือกใช้เป็นแลกเกอร์นะครับ สอง เค นะครับ แลกเกอร์เงา สอง เค นะครับ แลกเกอร์ก็มีเงา สอง เค นะครับ กระป๋องละสามร้อยนะครับ ตัวนี้ร้อย ร้อยสิบบาทนะครับ พวก หนึ่ง เค นะครับ ร้อยสิบบาท อันนี้เป็นเงานะครับ อันนี้เป็นประกายนะครับ คือมีเกล็ดมุกนะครับ แล้วก็จะมีตัวธรรมดาเป็นแลกเกอร์ด้านแปดสิบ แลกเกอร์เงาแปดสิบครับ แต่เราจะใช้ตัวนี้ครับ ตัวท็อปของซามูไรนะครับ เป็นแลกเกอร์ สอง เค อัดกระป๋องนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็นี่ครับ วิธีการใช้งานถ้าไม่เข้าใจนะครับ ก็นี่ครับถามได้หมดครับ ยินดีแนะนำครับ ตัวนี้จะมี harder นะครับกับแลกเกอร์ชั้นแลกเกอร์มันแยกกันอยู่นะครับ อยู่ข้างใน แยกชั้นกันอยู่ พอเรากดจุกสีแดงนะครับ คือสารสองตัวนี้จะผสมกันนะครับ ผสมกันปุ๊บเกิดปฏิกิริยาทำให้มันพ่นแล้วแห้งนะครับ คือแล้วถ้าเรากดเปิดใช้พวก สอง เค นะครับ ต้องใช้ให้หมดภายในแปด แปดชั่วโมงนะครับ ไม่งั้นมันก็จะแข็งแห้งเสียทั้งกระป๋องนะครับ คือพ่นเปิดใช้ปุ๊บคือต้องพ่นให้หมดครับ แต่ถ้าอย่างเป็นตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ หนึ่ง เค ร้อยสิบบาท กับแปดสิบบาท คืออันนั้นจะเก็บไปใช้ได้ตลอดครับ แต่นี่คือเก็บใช้ไม่ได้นะครับ คือเปิดใช้แล้วเสียครับ แต่ข้อดีคือทนทานกว่าเยอะนะครับ ทนรอยขีดข่วน แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เงาฉ่ำกว่าครับ แลกเกอร์ สอง เค นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูตอนเคลือบเสร็จกันเลยนะครับ นี่นะครับ รอเคลือบนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังเคลือบ สอง เค เสร็จนะครับ นี่นะครับ ออกแดดนะครับ ขึ้นลุ้งสวยๆครับ เงาฉ่ำๆครับ แลกเกอร์ สอง เค นะครับ นะครับ ถ้าฝั่งไหนไม่โดนแดดก็จะมองเห็นเป็นสีดำนะครับ แต่ตอนไหนที่มันกระทบแดดมันก็จะออกขึ้นเป็นเกล็ดลุ้งนะครับ ตัวนี้เกล็ดที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ พื้นดำนะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าสนใจสีซามูไรนะครับ ติดต่อได้เลยครับ Facebook ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ หรืออาจจะทาง Shopee นะครับ หรือสั่งผ่านผมก็ได้นะครับ ยินดีแนะนำนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ